ออกห้าง 950,000 มือ 2 เหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน คันนี้ราคาถูกที่สุดในตลาด ผมท้าให้เช็คนะ รถทั่วไปอ่ะขายอยู่ 500,000 กว่าบาท แต่คันนี้อยู่แค่ 400,000 กลางๆและยังไม่พอนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะ กับคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo 2.8G 4 ประตู Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2016 ราคาโคตรคุ้มผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 คันนี้ตัวท็อปสุดนะครับ ได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย เครื่อง 2008 เนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่นะครับ เพื่อโชว์ว่าตัวนี้เป็นเครื่องท็อปสุด มือเปิดได้เป็นแบบโครเมียม แล้วก็พร้อมระบบ Smart Entry คันนี้เจ้าของเก่าเขาติด Carryboy มาให้แล้ว เฉพาะ Carryboy เนี่ยมูลค่าก็ 20,000 กว่าบาทแล้ว ถามทุกคนหน่อยที่อยากได้ 4 ประตูกันเนี่ย ระหว่างมี Carryboy แบบเนี้ยติดมาให้ กับไม่มี Carryboy เนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากัน เพราะว่าพอติด Carryboy เนี่ยบางคนก็ไม่ชอบรู้สึกว่ารถมันไม่ค่อยสวย Carryboy เนี่ยเขามีละลายฝ้าด้านหลังให้นะครับ เพราะว่าบางทีเราจะมองด้านหลังไม่เห็น ถ้าเกิดว่าตรงนี้มีละลายฝ้า แล้วก็สัญลักษณ์ตัว G นะครับนี่คือตัวท็อปสุด รถที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ของเรานะครับรับประกันทุกคันนะครับหากพบภายหลังว่าชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไม้ตัดต่อ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน 100% ภายในเนี่ยออปชั่นล้นๆเลยนะครับกับรถราคานี้มี cruise control ให้เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction หน้าจอมาจากโรงงานขนาด 8 นิ้ว พร้อมด้วยกล้องถอยหลังนะครับ แน่น ๆ แล้วก็ที่บอกเมื่อกี้เกียร์ออโต้นะครับทำให้เราขับขี่ง่าย คันนี้ผู้ชายก็ขับได้ ผู้หญิงก็ขับได้ เพราะนั้นเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆ รวมถึงในวันที่เรามีครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดเสาร์อาทิตย์เราสามารถจะนั่งได้ถึง 5 คนด้านหลัง และยังไม่พอยังสามารถใส่ของด้านหลังได้อีกด้วย คันนี้ราคาค่าตัวเป็นแค่ 459,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาท บอกเลยว่ารุ่นนี้มาแป๊บเดียวก็หมด เพราะว่าราคามันดี สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้